เด็ดดวงในค่ำคืนนี้จะต้องหวานเจี๊ยบเหมือนดอร์ทมุนด์เมื่อคืนแน่นอนครับคุณผู้ชมครับกราบสวัสดีนะฮะสายคอบอลรอบดึกทุกท่านด้วยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมหวานเจี๊ยบกันเหมือนเดิมนะครับผมยิ่งในครอบครัวฟุตบอลของเจเด็ดมือทองนะคุณผู้ชมนะหวานเจี๊ยบหยดย้อยมากนะครับผมโอเวอร์ครึ่งแรกเอมโปลีครับคุณผู้ชมครับทางด้านของหน้ากำแพงดอร์ทมุนด์ก็หวานเจี๊ยบนะครับผมและที่เป็นซุปเปอร์เด็ดดวงนะครับผมในครอบครัวเลยครับคุณผู้ชมครับที่มีให้แค่เฉพาะพี่ๆในครอบครัวนะครับผมได้สดชื่นกันเนี่ยครับคุณผู้ชมครับจะเป็นทางด้านของโอเวอร์ฮันโนเวอร์นะครับผมได้อิ่มกันตั้งแต่ครึ่งแรกนะคุณผู้ชมนะสุดจัดมากนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับผมที่ชื่นชอบผลงานของเจเด็ดมือทองนะครับผมจะมาตามซุปเปอร์เด็ดดวงนะครับผมที่อยู่ในครอบครัวครับคุณผู้ชมครับหรือจะเป็นบอลแยกเส้นแยกน้ำของเจเด็ดมือทองนะครับผมและรวมกระทั่งบอลสดครับคุณผู้ชมครับทั้งวันทั้งคืนนะฮะเรียนเชิญได้เลยครับเปิดแอปพลิเคชันเขียวเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้ แอท เอ็ม ที สองแปด ครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับส่วนเด็ดดวงในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าเสือนอนกินแล้วกันนะครับผมอิ่มๆกันเลยนะครับผมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของเราครับคุณผู้ชมครับจะเป็นคู่ไหนไปไม่ได้นะครับผมเริ่มต้นที่หัวค่ำเลยนะฮะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีมอันดับสองของตารางครับคุณผู้ชมครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเอฟเวอร์ตันทีมอันดับสิบแปดของตารางนะครับผมบทวิเคราะห์จะเป็นยังไงนะฮะเราเข้ามาติดตามรับฟังกันครับ Head to Head ในการเจอกันมาครับคุณผู้ชมครับของสองทีมนี้เอฟเวอร์ตันไม่เคยได้ชัยแมนซิตี้เลยครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมแมนซิตี้เนี่ยคว้าชัยในบ้านของเอฟเวอร์ตันได้ทั้งสองนัดติดเลยนะครับผมส่วนฟอร์มการเล่นของแมนซิตี้ครับคุณผู้ชมครับทั้งในบ้านและนอกบ้านได้ชัยมาโดยตลอดครับยิ่งเล่นในบ้านยิ่งดีครับคุณผู้ชมครับนะฮะในขณะที่ไม่มีฮาแลนด์นะครับผมและเดอะบอยครับคุณผู้ชมครับแมนซิตี้ก็สามารถคว้าชัยมาได้แทบจะทุกนัดเลยนะครับผมส่วนฟอร์มการเล่นของเอฟเวอร์ตันครับผมล่าสุดเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเล่นนอกบ้านนะฮะฟอร์มยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นบอลเสมอและก็เป็นบอลพ่ายครับคุณผู้ชมครับเมื่อมาเจอศักยภาพของแมนซิตี้วันนี้นะคุณผู้ชมนะนะครับผมคาบ้านแน่นอนนะครับผมหมายความว่าพ่ายคาบ้านแมนซิตี้นะฮะทัศนฟุตบอลของเจเด็ดมือทองครับคุณผู้ชมครับงานนี้นะครับผมมองไปทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมเสือนอนกินในบ้านแน่นอนครับคุณผู้ชมครับนะฮะขออนุญาตนะครับเก็บกระเป๋าเดินทางไปเที่ยวแมนซิตี้ หนึ่งจุดห้า สอง หวานเจี๊ยบแน่นอนครับคุณผู้ชมครับสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันมาตามบอลสดนะครับผมแล้วก็บอลคู่อื่นนะครับผมที่เป็นสุดยอดบิ๊กแมตช์ในค่ำคืนนี้นะครับผมเรียนเชิญครับทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ตื่นเช้ามาขอให้หวานเจี๊ยบกันทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้เจเด็ดขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ